ว้าว
ว้าว
ขอบคุณครับอะไร ขอบคุณครับอะไรโอ้เก่ง
เขาประดับไฟที่บ้านเป็นวันคริสต์มาส
อืม
คริสต์มาสวันคริสต์มาส
ขอบคุณครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เขาประดับไฟเยอะเลยนะ แล้วเขาก็เปิดไฟสว่างเลยนะ
พ่อมันแสดงเก่ง รู้ว่าแม่มันถ่ายวิดีโอเริ่มแสดงเลยจ้า ไม่เป็นธรรมชาติเลย อย่างแอค ขาน <laughs> คนขี้ค้าน
Merry Christmas
เอ๊ะเก่งจังเลยอะลูก โอ้ยน่ารัก
โจโจ้เรียกโจโจ้ด้วยลูก อย่าเข้าไปใกล้สิถอยเลยถอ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 ยโอเค
ถอยอย่างไวเลยอะ
เฮ้ยหมามาแล้ว
นะบล็อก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  บล็อกบล็อกไปทางพ่อสิ
มาทางพ่อสิเร็วๆเฮ้ย ถอยถอยลูกถอยถอยอย่าไปใกล้ถอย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 เร็วถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอยโอเค
<laughs>
โจโจ้
จากการย้ายช่องแล้ว
นี่เอามักเวียนมักเวียนเอามักเวียนเขากินข้าวตรงนี้อร่อยนะเอามักเวียนลูกพ่อขอมักเวียน นี่นี่เอานี่เอานี่เอา อู้
เอาอะไร
skip skip กด skip สิ skip skip กด skip ตรงนั้นแหละโอเค โอ้ย skip อีกหนึ่งรอบ video will play after ad โอเคมาแล้ว
Enormous.
Enormous คืออะไรวะ เฮ้ยเต้นเลยลูกเฮ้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 
นี่น่ารักอ่ะ อ่ะไปละแม่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
<laughs> เด็กๆดูวิดีโอกันนะคะ
ถอยถอย
ฝึกภาษาอังกฤษอยู่
Let's go.
ไม่ พูดไม่พูด
This way, honey.